เขาก็มองว่าพี่ป่วยไม่สบายหรือเปล่าเป็นโรคร้ายหรือเปล่า เขาเป็นมะเร็งเขาเป็นโรคเอดส์หรือเปล่าเขาเป็น HIV หรือเปล่านี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยมันไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเราหรอก แต่ปัจจุบันถามว่าทำไมถึงผอมเนี่ย พี่อะ ไม่ได้อยากผอมเลยนะต้องบอกว่าก่อนหน้าที่มันจะผอมอย่างเงี้ย พี่ใช้เวลาในการทำ IF แบบประมาณปีกว่าๆกับ2ปีคือจำได้ว่ากิน IF มานานมากแล้วนานจนจำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้วแต่รู้ว่าโอ้ศึกษาเรื่อง IF เรื่องศีลอดเงี้ยก็ทำมา แต่ทีนี้การทำ IF ของพี่อะน้ำหนักมันก็ ลงไปประมาณหนึ่งมันก็ไม่ได้ลงแบบลงจน เห็นได้ชัด สิ่งที่พี่กินกับการทำ IF อะ เราผิดตลอดเลยอะ เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าไอ้สิ่งที่เรากินหนักๆวันละ1มื้อหรือกินในช่วง8ชั่วโมงแล้วหยุดไป16ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ย เราใส่เข้าไปแบบโอ้โหใส่เข้าไปแบบไม่ยั้งเลยอะใส่เข้าไปจนแบบ ขอโทษนะใส่ชิบหายขายตนอะคือกินแม่งแบบกินเป็นผีบ้าวิธีการกินของพี่คือ เข้าร้านบุฟเฟ่ เพื่อกินให้ได้อิ่มที่สุดกินให้ได้เยอะที่สุด โดยหวังว่าเราจะกินแล้วเราจะไม่หิวตอนกลางคืนเว้ย โอ้โหกินหมดเลยนะ ของทอด ของย่าง ไอศครีมกะทิเบเกอรี่ ไขมันเนื้อสัตว์ติดมันเบคอน กินหมดเลย โอ้ยทำ IF ทำ IF ดีไม่อ้วนหรอกไม่เป็นอะไรหรอกพอมันสะสมมาเรื่อยๆปีกว่าเกือบ2ปีที่กิน IF มาจนปัจจุบันเนี่ย สัก3เดือนที่แล้วก่อนที่จะมาผอมอย่างเงี้ยนะฮะมีวันหนึ่งพี่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดที่หัวหิน พี่ก็ขับรถขาไปไม่เป็นไรนะขาไปยังไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้น แต่ตอนขากลับอ่ะ พี่ก็กินเหมือนกันวันนั้นกินเสร็จก็กินพายุบูแคมเหมือนกัน ขับรถกลับมา กำลังมาถึง เพชรบุรีเอ๊ะ ทำไมมันแน่นหน้าอกวะทำไมมัน มีอาการแป๊บๆทำไมมันวิววิววะทำไมมันเหมือนแบบจะวูบจะวูบนึกว่าแบบทำงานหนักซึ่งเอ๊ะเราก็ไม่ได้ไปยืนตากแดดทำงานนี่หว่าเราก็อยู่ในห้องแอร์ทำงานอะไรเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย จนเริ่มรู้สึกตบหน้าตัวเองว่า หลับในหรือเปล่าหรือง่วงหรือเปล่าก็ขับรถ จากนั้นก็แบบ มันไม่ใช่แล้วอ่ะมันไม่เคยเป็นอย่างนี้อ่ะก็เลยขับรถมาด้วยความแบบ ประคองตัวเองให้ถึงกรุงเทพให้ได้ก็โทรหาน้องสาวบอกว่า เฮ้ยเธอฉันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะน้องสาวก็ทำไมอ่ะเป็นอะไร ก็เลยเล่าให้ฟังเนี่ยก็เลยไปหาหมอกัน พอไปหาหมอก็ตรวจสุขภาพปกติเพราะพี่ไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำปีมาหลายปีแล้ว
เออ
พอไปตรวจสุขภาพประจำปีเสร็จปุ๊บก็บอกโหทำไมคอเลสเตอรอลสูงมากเลย ไขมันเลว ก็เกินค่ามาตรฐานจากปกติที่ควรจะอยู่เนี่ยไปอีก100
โอ้
นอกนั้นปกติหมดเลยเพราะพี่ไม่สูบบุหรี่ไม่กิน เหล้าหมอก็บอกว่า เนี่ย เริ่มถามแล้วพฤติกรรมเรากินอะไรบ้างกินไขมันไหม โดนเข้าไปหนึ่งดอก ก็ปรากฏว่ามันมาจากพฤติกรรมการกินล้วนๆเลย
อืม
มันไม่มีเหตุผลอื่นที่พี่จะมีอาการนี้ได้นั่นแปลว่ามันสะสมมานานมากโดยที่มันจะเริ่มแสดงอาการออกมาพี่ก็กลัวมากเลย หมอก็เลยบอกว่า เอางี้ วิธีแก้หรือวิธีการรักษาเนี่ยโดยทั่วไปก็คือต้องกินยา กินยาก็คือ กินไปเรื่อยๆคำว่ากินไปเรื่อยๆก็คือกินทั้งชีวิตป่ะ
อืม โอ
<laughs> ใน้ใจพี่ก็แบบก็กินยา เพราะว่าแม่เราอ่ะเป็นโรคนี้อายุเยอะขึ้นใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็โอ้โหเห็นแม่เขากินยาเยอะมากเลยอ่ะเห็นคนที่อยู่ใกล้ตัวที่เวลาแบบผู้ใหญ่ เขากินยาเยอะมากเลยเพราะว่ามันต้องกินยาเนอะเพื่อ ไปละลายไอ้ไขมันที่มันเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดพวกนี้
อ๋อ
กับการที่เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินใหม่ทั้งหมด จัดระบบโภชนาการใหม่ทั้งหมด ควบคู่ไปกับการกินยา และการออกกำลังกายหมอพูดมาแค่นี้ โอเค หมอก็บอกว่าแล้วเจ๊แหม่ม กินอะไรบ้างก็เล่าให้เขาฟังไปบอกก็ทำ IF ด้วยนะเฮ้ยไม่น่ามีปัญหา ทำ IF ไม่น่ามีปัญหา ก็เลยเล่าว่า IF ของเราคือกินแบบนี้หมอก็เลยอ๋อ ไอ้นี่ก็อ๋อด้วยไงเพราะว่าโอ้โหกูแดกซะยับเลยกูแดกซะยับเลยครับ เพื่อนพี่บอกว่ามึงกินบุฟเฟ่ทุกวันเลยเหรอวะ
เออ
ก็บอกเออเพราะว่ากินบุฟเฟ่มันจะได้อิ่มไง คุ้มดี ก็กินอิ่มเราจะได้ไม่หิวกลางคืนไงกลางคืนจะได้ไม่ต้องมานั่งหาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปออกไปสะดวกซื้อหรืออะไรอย่างนี้ไม่ต้องก็กินซะให้มันอิ่มมันจะได้พรุ่งนี้ก็ไปกินใหม่ ตอนนั้นน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณก็70กว่า70 71 72วิ่งอยู่ประมาณนี้ ก็เลยบอกตัวเองว่า หมอนัดบอกว่า ถ้าอยากเช็คอีสองค่านี้เพื่อปรับพฤติกรรมตัวเองใหม่ก็ทำได้หมอจะยังไม่จ่ายยาให้
เออ
ก็กลับไปทำการบ้าน3เดือนหรือ6เดือน ลองปรับพฤติกรรมการกินดูดิ พรุ่งนี้ปุ๊บ พี่ขนน้ำมันพืชขนครีมเทียม ขน น้ำตาลขนน้ำเชื่อมขน อะไรก็แล้วแต่ในบ้านทิ้งหมดเลย
เออ
ในครัวคือโล่งเตียนหมดเลยแล้วเอาของเข้ามาใหม่ จัดระบบใหม่ เริ่มจากการที่ไม่กินแป้งขาวนะคำว่าแป้งคือคาร์โบไฮเดรตอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตพี่จะระมัดระวังมากๆเพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นจากแป้งไปเปลี่ยนน้ำตาลน้ำตาลเป็นไขมันใช่ไหม พี่ไม่กินข้าวขาว พี่กินแต่ไรซ์เบอร์รี่เท่านั้น ถ้าไปนอกบ้านไม่มีคือไม่กินหรือกินแค่2ช้อนจริงๆของทอดนี่เลิกเลยนะของทอดไม่กินเลยนะทั้งที่เต้าหู้ทอดชอบกินมาก
โอ้
ของขนมหวานกะทิชอบกินมากเบเกอรี่ชอบกินด้วย ก็เลยมานั่งเอ็กซเรย์เจียระไนไอสิ่งที่เรากินไปทั้งหมดว่าโอ้โหแม่ง นี่เอง
อืม
พวกนี้เองที่เรากินสะสมมาแบบรัวๆ2 ปีปี2 ปีเนี่ย มันก็เลยส่งผลมาวันนี้ พี่ก็ปรับพฤติกรรมใหม่เนี่ยกินแบบเนี้ย พอกินแบบนี้เสร็จปุ๊บ ผ่านไปสักแบบอาทิตย์แรก อาการที่มันเคยเป็นอ่ะมันก็ดีขึ้น มันก็หายไป พอสองอาทิตย์ก็ดีขึ้นไปอีก3 อาทิตย์1 เดือนก็ดีขึ้นไปอีก ไอ้ที่เราเป็นหน้าวูบๆอย่างเงี้ยหายไปหายไปเลย หายไป
อืม
โดยที่พี่ไม่ได้มองเรื่องน้ำหนักตัวเลยแม้แต่น้อย เพราะพี่เอาตัวตั้งของพี่เป็นเรื่องสุขภาพ
อ่า
พี่ปรับพฤติกรรมการกินเพื่อสุขภาพตัวเองล้วนๆมึงไม่ต้องผอมแล้ว ขอเอาสุขภาพก่อนบอกตัวเองงี้ ก็เลยหักดิบทุกอย่าง
อืม
เป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณแบบ เดือน2 เดือน40 40 50 วัน45 วัน45น้ำหนัก หายไปเฉยเลย10 กิโล
อืม คือทานข้าวสามมื้อแต่แค่ปรับ
กินทุกมื้อ
อ๋อ
กินทุกมื้อกินหนักกว่าตอนที่ทำ IF อีก
เออ
แต่แค่ว่า เลือกของกินเมื่อก่อนไม่ไปซื้อของไม่เคยดูฉลากเลยว่าเขาเขียนว่าโซเดียมกี่เปอร์เซ็นต์น้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์ไขมันอิ่มตัวไขมันทรานส์เดี๋ยวนี้ต้องแบบ กลายเป็นแบบโรคจิตไปเลยต้องดู ไม่เอาวาง ไม่เอาวางเอ้ยอันนี้ดีเอามาก็เป็นอย่างนี้ครับทำกินเองทำกินเองมันก็เลย ผอมลง จริงๆคนน่ะจะมองว่าพี่ทรมานนะแต่ตัวพี่เองอ่ะพี่ไม่รู้สึกว่าทรมานว่ะ
อืม
เพราะพี่ชอบเอาชนะใจตัวเอง
อืม
นิสัยพี่เป็นคนชอบเอาชนะใจตัวเองแล้วไอ้เรื่องของการกินแบบเนี้ยที่บอกว่ามันทรมานไหมเนี่ย ก่อนหน้านี้พี่ทรมานกว่าพี่เคยลดน้ำหนักถึงขั้นว่าอดอาหาร
โอ้
แล้วพี่ก็แบบ เคี้ยวคายเคี้ยวคายเคี้ยวคายอมทิ้งอมบ้วนอมบ้วนอันนั้นทรมานกว่าเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วนู่นอันนั้นทรมานกว่าอันนั้นน้ำหนักลดจริงแต่อันนั้นคือทรมาน แต่การทำที่ทำเพื่อแบบเนี้ยเพื่อสุขภาพตัวเองอันนี้ไม่ทรมานเลย
เออลงมากี่กิโลคะ
3-4 เดือนแล้วประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ลงมาประมาณเต็มที่เลยนะที่แม็กซิมัมเลย15 กิโลนอกนั้นก็วันไหนกินเยอะหน่อย ก็ดีดขึ้นมาอีกกิโลหนึ่ง
นิดนิดหน่อยหน่อยขึ้นขึ้นลงลง
<laughs> นิดๆหน่อยๆมันก็สวิงขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นแบบลงมานิดนึงขึ้นมานิดนึงบางทีกินน้ำเยอะหน่อยอะไรเงี้ย
แฟนๆเข้ามาถามไหมคะว่าอุ้ยพี่เป็นอะไรทำไมผอมลงอย่างเงี้ย
เขาก็มองว่าพี่ป่วยไม่สบายหรือเปล่าเป็นโรคร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทีนี้การตีความว่าโรคร้ายของเขาอ่ะ
อืม
เวลาเห็นคนอ้วนก็บอกว่าเขาไม่สบายเขาป่วยเป็นโรคร้ายเห็นคนผอมก็บอกว่าเอ้ยเขา ไม่สบายหรือเปล่าเขาเป็นมะเร็งเขาเป็นโรคเอดส์หรือเปล่าเขาเป็น HIV หรือเปล่านี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยบอกว่า มันไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเราหรอกก็ไม่
ทุกคนจะมอง
มันเข้าใจได้ คือคนยุคนี้มักจะเป็นสมองพี่พูดอยู่เสมอว่าคนยุคนี้มักจะเป็นสมองก้อนที่สองให้คนอื่นเสมอ คือมีคนช่วยคิดเป็นสมองลูกที่สองให้กับเรา เรามีสมองลูกหนึ่งก็จะมีอีกคนหนึ่งมาช่วยเป็นสมองให้เราช่วยคิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคิดแทนเราเสมอเราเองก็ยังไปคิดแทนคนอื่นเสมอเป็นสมองให้คนอื่นเสมออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเรื่องปกติ ที่เขาอาจจะพูดได้ด้วยความเป็นห่วงแหละ
เห็นใน IG มีลงเรื่องอาหารด้วยแฟนๆก็สามารถไปทำตามได้
ใช่เมื่อวานเพิ่งยังไปเข้าไปตอบ น้องแฟนคลับเลยบอกว่า ดูแบบดูที่พี่แหม่มให้สัมภาษณ์ในข่าวแล้วก็แบบ โอ้โห นับถือ ในความแบบมุ่งมั่นมากเลย เนี่ยทำตามแล้ว2 อาทิตย์ แล้วบอกแล้วก็รู้สึกดีจริงๆ
อืม
เนี่ยมันเป็นอานิสงส์บุญของพี่เลยนะ พี่รู้สึกว่า เราได้บุญจากสิ่งที่เขาได้จาก knowledge ความรู้ที่เราให้เขาไปอ่ะ แล้วเขาเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเขาได้อ่ะพี่จะรู้สึกดีมากเลยนะ มากกว่าการที่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรอ่ะมัวแต่ไปแบบ จับผิดคนอื่นเขาว่าอีนี่เป็นโรคอีนี่เป็นโรค AR อีนี่เป็นโรคอีนี่ผอมอีนี่เป็นโรคถามหน่อยเถอะ ถ้าฉันอ้วน แล้วสุขภาพแย่มากๆเนี่ย กับถ้าฉันผอมลง แล้วสุขภาพมันดีขึ้น พี่เลือกอย่างหลังเนาะ พี่ไม่อยากอ้วนแล้วต้องไปนอนนับวันรอออกจากโรงพยาบาลตอนที่อายุเยอะมากขึ้นเพราะว่าเต็มไปด้วยโรคเต็มไปหมด ขอผอมดีกว่าวะเอาตรงๆพูดจริงๆพูดจากใจเลย กลับไปกินเหมือนที่ปู่ย่าตายายกินน่ะเข้าใจแล้วทำไมคนสมัยก่อนถึงอายุยืนไงฮะเพราะเขากินแบบนี้ไง เราก็กลับไปกินแบบนั้นเพราะเรารู้สึกว่าเรามี skill เรื่องของการทำอาหารเราไม่กลัวเลย
อืม
อาหารที่คนมองว่า clean แล้วไม่อร่อยเราทำให้อร่อยได้ เพราะเราไม่มีข้อจำกัดเรื่องการที่เราต้องไป งดนู่นงดนี่เกินไปแล้วก็ใส่ปรุงรสทำไปให้มันอร่อยได้เราก็อยู่ได้เราก็สุขภาพดีด้วย